อ่าสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแคสเกม วันพีซนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเลย รอมันโหลดก่อนแป๊บนึง นะครับ จากทาง โหลดมาเล่นกันได้ เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ ก็น่าเล่นดีครับ สตาร์ทนะครับ อันนี้ก็กำลัง ครับ นะครับโหลด โหลดอะไรกดข้ามมันต้องกดนะครับ ตอนตอนแรกช่วงแรกมันจะสอนนะครับว่าให้กดอะไรอะไรกดข้ามไปนะครับ ตอนที่สองแล้วโอเคไป เลือกผู้ช่วยพาผู้ช่วยเหลือผจญภัยด้วยนะ โอเค เกมนี้น่าเล่นนะครับ พวกคุณกัปตันออกทะเล โอเค ผมจะเหงาใหญ่เลย การที่ถูกทำขนาดนั้นเท่ ใช่ ใช้ไม่ได้ ข้ามเถอะ ข้ามเถอะ ไป อะไร นะครับ จะเริ่ม คันจะรอเล่นรอบใหม่ ศัตรูมาแล้วกดที่ตัวละครสู้มันเลย กดตรงนี้นะครับ กดที่ตัวหน้าลูฟี่นะครับ เข้าไปตี ถ้าเลขหัวกลายเป็นศูนย์มันจะข้าม พลังลดแล้วถ้าพวกเราโจมตีพลังพวกเราจะลด ถ้ามันสูญเสียเกมพลังให้ดีล่ะ เดี๋ยวนี้จะกดลูฟี่ไปบู๊นะครับ โอนะครับ มันจะแรงมาก ไม่เล่าไม่เล่า แฉงคูนเหรอเก็บของกันนะครับ การ์ดอะไรไม่รู้ ฟาดให้ครับ ฟาดให้ครับ แรง skill แรงนะครับ ปิดได้ไหม ช่อง ตายนะครับ ทีเดียวตายนะครับ โหด โหดจัด ศัตรูของเอ็นเอมีสมบัติให้คุณสมบัติเหมาะ ฟาดตายครับทีเดียวตายเลยนะครับ โหดเหี้ยมจัด โอเคครับเล่นเพลินๆได้นะครับเกมนี้ ลองสู้อันนี้ครับหัวหน้าโจรภูเขานะครับที่ลูฟี่เจอตอนเด็กนะครับ ลูฟี่ไปบู๊กันเลยปั๊บปั๊บ มิดนะครับ มันเก่งมันเก่ง เก่งเลยเรากดกดอ่อน มิดอีกแล้วนะครับ ตีแต่แทงคูดเรานะครับ ลูฟี่จะโดนแล้วนะ ก็ลองหาโหลดมาเล่นกันครับ ชื่อแอปมัน นี่นะครับ One Piece ที ซี